ผมเป็นกู้ภัยครับผมเป็นกู้ภัยพอดีผมจะเข้าไปน่ะคุณป้าอยู่ตรงไหนครับ
แล้วหนูออกไปเอง
คุณป้าจะออกมารอตรงไหนครับ
ทชสวัสดี
อ่าออกออกมารอตรงจุดไหนของชอสวัสดีครับ
ค่ะหิวข้าวแล้วจ่ายค่าข้าวให้ด้วยนะ
จ้าจ้าจ้าโอเคครับได้ครับได้ได้ได้ เอ่อผมเป็นเจ้าที่ผม
เดี๋ยวหนูออกไปเอง
ผมเป็นกู้ภัยครับผมเป็นกู้ภัยพอดีผมจะเข้าไปน่ะคุณป้าอยู่ตรงไหนครับ
แล้วหนูออกไปเอง
คุณป้าจะออกมารอตรงไหนครับ
ทชสวัสดี
อ่าออกออกมารอตรงจุดไหนของชอสวัสดีครับ
ข้างหลังคุณประหยัด
ข้างหลังข้างหลังคุณประหยัดคุณประหยัดนี่คืออะไรครับคือชื่อคนหรือว่าอะไร
เป็นประหยัดมีศักดิ์เป็นครู
ครูประหยัดครูประหยัด
ครูประหยัดครูประหยัดเนาะ อ๋อจะจะไปรออยู่บ้านหน้าบ้านครูประหยัดใช่ไหมครับ
ใช่ ค่ะหิวข้าวแล้วจ่ายค่าข้าวให้ด้วยนะ
จ้าจ้าจ้าโอเคครับได้ครับได้ได้ได้
พูดได้ไหมครับเนี่ย
นี่คือคนที่กินยาใช่ไหม น่าจะพูดไม่ได้
ทางเขาหอพักไหน
นี่นี่นี่ที่อยู่กันเลย
หอพักไอ้ไอ้เนี่ยนะตรงไอ้
ที่ที่เขาตอนนี้เขาทะเลาะกับแฟน
ฮัลโหลครับ พอจะบอกได้ไหมครับว่าอยู่ตรงไหน
ถ้าถ้ากินยาก็พูดไม่ได้นะ
มันจะมันมัน
ไม่มีเสียง
อ่าถ้าถ้าถ้าอยู่หลังบ้านทนายเนี่ยคุณอยู่ด้านซ้ายหรือด้านขวาของบ้านทนาย อยู่ด้านหลังบ้านทนายเนี่ย
ออกจากบ้านพอดาวมาก็เลี้ยวซ้าย
พอดาวเลี้ยวซ้ายใช่ไหม
ครับ
เลี้ยวซ้ายไปไปลึกไหม
ไม่ลึกแล้วก็เลี้ยวขวามีต้น มี ไผ่หน่อไม้
อ๋อ เลี้ยวซ้ายบ้านพอดาวหรือบ้านพอดาวก็เลี้ยวซ้ายใช่ไหม
ใช่
เลี้ยวซ้ายไปก็แล้วก็เลี้ยวขวาแล้วก็เจอบ้านคุณใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคอ่ะตอนนี้คุณยังอยู่ที่บ้านนะ
ค่ะ
โอเคโอเคอ่ะ
ในซอยนี่นี่ต่อได้ไหมเนี่ย
อะไรวะตกลงเจอไหมวะนี่ ให้พี่โวโทรเบอร์นั้นอ่ะตอนนี้นิ่งไปแล้ว โทรเบอร์ที่เขาแจ้งอ่ะ
ไม่มันนิ่งไปแล้วไงพี่ประเด็นคือมันนิ่งไปแล้ว
ฮัลโหลครับ ไม่มีเสียงตอบ
ไม่ตอบ